เป้าหมายเขายังดำรงจุดมุ่งหมายเดิมนั่นก็คือยึดกุมอำนาจรัฐต่อไปจึงมีการบีบให้คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่น ร้องพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ขณะนี้เห็นได้ชัดว่า สมุนบริวารที่ต้องการจะสืบทอดให้กับ ท่านผู้นำเนี่ยสืบทอดอำนาจให้กับท่านผู้นำก็คือพลเอกประยุทธ์ กำลังใช้ยุทธวิธีเคลื่อนมวลชน เคลื่อนมวลชนออกมาอย่างมีนัยยะสำคัญ ที่ผมมองว่าเป็นเกมอำมหิตนั้นก็เพราะว่า ความชอบธรรม ในการเคลื่อนมวลชนของฝั่งที่ สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นั้น ไม่มีนะครับ เพราะพลเอกประยุทธ์ได้ผู้แทนราษฎรเพียงแค่36คน มีคะแนนเสียงสนับสนุนเพียงแค่4ล้านเสียง ซึ่งในความชอบธรรมทางการเมืองนี่มันไม่มี แต่เขาเคลื่อนมวลชน นั่นแสดงว่าวัตถุประสงค์เบื้องหลังการเคลื่อนมวลชนครั้งนี้ของ สมุนบริวาร ของพลเอกประยุทธ์ ก็เพื่อจะทำให้เกิดสถานการณ์บางอย่าง ซึ่งผมก็จะอธิบายต่อไปว่ามันจะสอดคล้องกับสถานการณ์ไหน ส่วนมวลชนของฝั่งที่เขาต้องการจะเปลี่ยนพลเอกประยุทธ์ ต้องการจะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นการออกมาเคลื่อนมวลชน ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่หน้ารัฐสภา ไม่ว่าจะ การเคลื่อนมวลชนไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง2รอบแล้ว การเคลื่อนมวลชนในวันที่ 23 หรือการเคลื่อนมวลชนไปที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น มันมีความชอบธรรมทางการเมืองนะครับ เนื่องจากว่าคนกลุ่มนี้เขาต้องการที่จะให้สมาชิกวุฒิสภานั้น ลงคะแนน ไปตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเขาต้องการให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ดำเนินการอย่างรวดเร็วในการรับรอง ผู้แทนราษฎร ผู้สมัครซึ่งได้คะแนนลำดับหนึ่ง รับรองเพื่อให้เป็นสสเพื่อให้เกิดสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการประชุม รัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นี่คือความชอบธรรมทางการเมืองของกลุ่มที่เขาออกมาเคลื่อน ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ ก็ยังยึดอยู่ในแนวของสันติวิธีอยู่ ซึ่งก็ดีครับ เพราะ ยังถือว่าทุกคน ทำตามเสรีภาพ ที่ รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายได้ รับรองไว้ ท่านทั้งหลายครับ แต่เรื่องหนึ่งที่กำลังทำกันก็คือ การพยายามจะปลุกปั่นกระแสความไม่พอใจให้เกิดขึ้นสูงสุด ต้องยอมรับว่าเรื่องของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในกรณีถือหุ้นของบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตั้ง เจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งขึ้นมาเพื่อทำการสอบสวนเอาผิดคุณพิธาตามมาตรา 151 ของ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะ ตั้งไว้แล้ว แต่ท่านทั้งหลายครับ จากหลักฐานปรากฏที่ถูกแฉถูกเปิดเผยออกมา โอกาสที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะถูกดำเนินคดี ตามมาตรา 151 ของพรบเลือกตั้งนั้น ยากเต็มทีครับ เพราะมันไม่ใช่การไปฟ้องแล้วก็ดำเนินคดีเอง มันต้องไปผ่านกระบวนการสืบสวน ผ่านกระบวนการของอัยการอีก และก็เทียบเคียงกับคดีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเกือบ4 ปีครับ อัยการสูงสุด เพิ่งสั่งไม่ฟ้องในปี 65 ดำเนินการมาตั้งแต่ปลายปี 62 ท่านทั้งหลายครับ เรื่องยังไม่ไปถึงศาลเลย ดังนั้น เรื่องที่จะเอาผิดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ตามมาตรา 151 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนั้นผมว่ามันเป็นหมันแล้วล่ะ มันไปไม่ถึงไหนหรอกครับ แต่ท่านทั้งหลาย อย่าเพิ่งวางใจ เพราะ เป้าหมายเขายังดำรงจุดมุ่งหมายเดิมนั่นก็คือยึดกลุ่มอำนาจรัฐต่อไปก็ต้องปั่นกระแสความไม่พอใจให้ขึ้นสูงสุด จึงมีการบีบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่น ร้องพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ไปที่ศาลฎีกาไม่ได้ไปที่ศาลอาญาเหมือนมาตรา 151 นะครับ แต่ให้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญสว3คนแล้วที่ออกมาแถลง และก็บีบให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ยื่นคำร้อง ของคุณพิธาริมเจริญรัตน์ ตามมาตรา 82 วรรคท้ายของรัฐธรรมนูญซึ่งให้อำนาจคณะกรรมการการเลือกตั้งไว้ ในวรรคแรกของมาตรา 82 ให้อำนาจของสสสวเข้าชื่อกัน10%ของสภาตัวเองแล้วยื่นต่อประธานสภาของสภาตนเองให้ประธานของตนเองนั้นส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่เขาก็ให้อำนาจ ในวรรค ท้ายไว้ว่า ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งใช้อำนาจนี้ ได้เหมือนกับสสเข้าชื่อกันสวจึงบีบไปที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าต้องส่งเรื่องไป ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อรับรองคุณพิธาซึ่งจะรับรองคุณพิธาภายใน เดือนมิถุนายนนี้แหละครับ ตามทางข่าว อาจจะรับรอง ประมาณช่วงวันที่ 20 หรือถัดจาก 20 มิถุนายนไปสักหน่อย เมื่อรับรองแล้วคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีคุณสมบัติเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เข้ากับองค์ประกอบ ของรัฐธรรมนูญมาตรา 82 นั่นคือเป็นบุคคล ที่ต้องสงสัยว่าสิ้นสมาชิกภาพ ตามมาตรา 101 วงเล็บ 3 ก็ให้อำนาจ ของคณะกรรมการการเลือกตั้งในวรรคท้ายหรือวรรคที่ 4 ให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่เห็นว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาคนใดคนหนึ่งมีเหตุสิ้นสุดลง ตามวรรคหนึ่งให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัย ตามวรรคหนึ่งด้วย นี่สวเขาจะไม่ลงชื่อกัน แต่เขาจะให้คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเลย ทำไมเขาต้องการส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญครับเพราะในมาตรา 82 วรรค 2 ได้บัญญัติไว้ชัดเจนว่า เมื่อ ได้รับเรื่องไว้พิจารณาหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่า สมาชิกผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้สมาชิก ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งวินิจฉัย ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการจะให้มีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นภาวะบีบบังคับนะครับเมื่อยื่นไปแล้วเมื่อรับเรื่องแล้วจะต้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะกฎหมายเขียนไว้อย่างนั้น เขาต้องการจะให้มีการสั่ง ให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณพิธาอาจจะไม่ได้เข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรในนัดแรกหรือเข้าไปแสดงตนแล้ว ประธานผู้ทำหน้าที่ ในการเปิดประชุมนัดแรกก็จะอ่านคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเหมือนอย่างกรณีที่ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ได้เข้าไปประชุมสภาพูดในสภาก็ไม่ได้ให้พูด ต้องถูก ให้ออกจากห้องประชุม